หน้าองค์พระท่าน ใบหน้าองค์พระท่านนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ ต้องจดจำให้ได้จะมีเอกลักษณ์ สำหรับอาจารย์นันจะจดจำแบบนี้นะครับศีรษะ เถิกขึ้นเหมือนหน้าผากสมเด็จโต ใบหน้าเหมือนสมเด็จโตอาจารย์นันจำแบบนี้นะครับ มีลักษณะเถิกขึ้นอย่างนี้ร่องข้างๆศีรษะข้างๆใบหน้านี่จะลึกมากนะครับซอกนี้จะลึกมาก ดวงตาเป็นลักษณะกลมนะครับลักษณะกลมและมีเอกลักษณ์นะครับสองข้างจะสูงต่ำเหลื่อมกันเล็กน้อย จมูกเชื่อมกับคิ้วนะครับปากเป็นลักษณะปากคล้ายๆปากก็เรียกอะไรนะอยู่ในร่องของปากเป็นลักษณะคล้ายๆการ์ตูนนะฮะคล้ายๆการ์ตูนอะไรเงี้ยก็คือเป็นลักษณะปากที่แบบว่า อยู่ในร่องปากอย่างนี้ มีร่องร่องของปากตรงนี้นะครับแล้วก็คางตุยๆสวยงามแก้มตุยๆสวยงาม นะครับหูจะลึกและชัดมากเป็นลักษณะหูที่ลึกและชัดมีเส้นคมนะฮะด้านในคมลึกชัดนะครับทั้งสองข้างด้านนี้หูด้านขวาจะเป็นสันเป็นปื้นนะครับเป็นสันเป็นปื้นเลย อันนี้คือพุทธศิลป์ที่เราต้องจดจำหน้าให้ได้ก่อนถ้าหน้าเพี้ยนจากนี้ นะหน้าเพี้ยนจากนี้เราก็ไม่ยุ่งนะครับไม่ยุ่ง คือ ถ้าถอดพิมพ์มาน่าจะเพี้ยนได้น่าจะเล็กลงได้นะพี่น้องครับ เอ่อหรือว่าถ้าแกะขึ้นมาใหม่ก็จะยิ่งไปกันใหญ่เลยไม่มีทางทำเหมือนเลยถ้าแกะขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นพระที่ใกล้เคียงก็คือพระที่ถอดพิมพ์แต่การถอดพิมพ์ มิติความคมความรัดความความ ความลึกก็จะหายไปนะพี่น้อง นี่ครับซอกจะลึกมากนะครับซอกจะลึก ซอกหูเห็นไหมครับลักษณะของหูส่องลงไปแล้วเห็น ลึกขนาดไหนก็มีมิตินะครับมีมิติให้เราได้เห็นเราต้องจดจำนะครับข้างซ้ายเป็นแบบนี้นะครับลึกลงไปข้างขวาเป็นแบบนี้นะครับเป็นแท่งๆแบบนี้ต้องจดจำนะพี่น้อง อ่าเป็น